ตอนนี้กำลังหาผู้รักษาประตูเข้าสู่ทีมอ่ะก็สนใจจาโนบักอยู่นะ ผู้รักษาประตูของทีมโซโลวีเนีย ของแอตเลติโกมาดริดแหละของสเปน แต่ทีมชาติโซโลวีเนีย เอาได้แล้ว ซื้อมาในราคาตอนณปัจจุบันก็ 57M ทุ่มทุนสร้างหมดกระเป๋าเลย <laughs> เอามาเปลี่ยนตัวกับลูนิน ดูว่า จาโนบักเนี่ยมันจะเซฟแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดู stat หรือว่าทำการถ่ายโอนเลยให้เรียบร้อยนะ เอาลงเข้ามาตัวจริงก่อน แล้วก็ทำการถ่ายโอน ลูนินเอา เดี๋ยวพบเจอกันไหมนะลูนินถ่ายโอนมาก่อน ก็ได้เม็ดสีน้ำเงิน มีงบเท่ากับเม็ดสีน้ำเงินแรกถ่ายโอนการฝึก ได้10เท่าไหร่15ป่ะ14เดี๋ยวไปเพิ่มอีก แต่เท่าไหร่9เราก็ไปเพิ่ม ให้เต็ม max ให้เต็ม max เลยอะให้15มีงบได้เพชรเม็ดน้ำเงินนั่นล่ะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวมีตั๋วอุงตั๋วโอนเวลก็ค่อยจัดกันไปค่อยเพิ่มแรงไป มีมัสเคลาโนอยู่1กลัวมันแตกอะนะก็เดี๋ยวเอาเพิ่มซะ1ก่อนแล้วค่อยทำการอัพผู้รักษาประตูเอาก็ stat ตามนี้นะเพื่อนๆยังไม่ได้เพิ่มค่า skill ต่างๆก็หยุด pause หยุด pause ดูเอาเด้อก็ตามนี้ล่ะ OVR 100 จานโอบัก ก็ช่วงท้ายเกมก็จะมีแมตช์อีกเหมือนเดิมนะ ก็จะเป็นแมตช์เต็มซะ1แมตช์เลยล่ะ ก็เดี๋ยวจะพากไปด้วยเอา เรามาดูรายละเอียดหลังจากที่การเพิ่มค่าพลังแล้วก็บวกอย่างละ10ละ10ล่ะเพื่อนๆ ก็ตามนี้แหละนะ แต่ถ้ามีตั๋ว เพิ่มแรงก็จะค่อยอัพอีกทีนึงอันนี้ก็เป็นทีมรวมเอาเข้ามาแมท โหมด Head to Head นะครับ เอา stat ใกล้ๆกันเลยสัก99 99 99หมดเอามาดริดเจอกับทีมชาติอังกฤษ ของผมมาในระบบ 433 โฮของเพื่อนเป็น 433 Attack เอา ลงแมตช์กันเลย ไม่ได้ค่อยได้เล่นแมตช์ Head to Head นาน นานๆเล่นที ส่วนใหญ่ก็เป็น manager แหละ เช่นเดิมคริสเตียโน โรนัลโดเรายังเป็นหน้าเป้าอยู่ ไอดิกเซนทำเกมมา มีคาเซมิโร่ตามประกบ ลาสัน ซาลิบาประกบอยู่หลุดแล้วลูกนี้ปั่นโค้งๆ โอ้โหดีไม่เข้ากรอบ โอบักจะได้เปิดจากหน้าประตูส่งสั้นมาซาลิบา เข้ากลางมาที่แม็กคาลิสเตอร์ โยนย่อยๆมานิโคลวิลเลียมยกหนึ่ง มาติดอีก โอ้โหได้ฟาวหรือว่าถูกฟาว บางทีก็มองไม่ออกนะว่าถูกฟาวหรือได้ฟาว บางทีก็โดนเป่าแบบงงๆ <laughs> ดิเซตโดนบูดิเกอร์แยกข่าวได้นิโควิลเลียมลอกหนึ่งโอ้โหมี ผู้เล่นประกบอยู่ขึ้นไม่ได้เลยมาที่โทนี่โครส บีโดโนโฟนันประกบอยู่ส่งมาที่นิโควิลเลียมดึงกลับมา CR7 แทงทะลุมาที่กาซิเมโล กำลังพิบ โอ้โหประกบส่งดานิโอโมส่งมาเอริกเซน มาที่แวนบาเทนอ้าวเปนิซิต มีคาฟูประกบอยู่ เราก็ไม่พีพรามเข้าไปนะเราก็ เดินไล่เพื่อนมา ดักได้ โยนมาคาฟูเตะไม่ดีอีกเอายังได้บอลโยนย่อยๆมา เนมาจูเนีย เอา ผู้รักษาประตูของเพื่อนรับได้ส่งมาที่ฟานได มาที่บูโน่เฟอร์นันด์ เปลิซิต บน 1-2 วนอยู่มีนิโคประกบอยู่นิโควิลเลียม ตัดกลางมาลิกเซน มาที่โวกัสวากัส แวนบาเทนส่งมา ไม่ทะลุนะฮะติดขาฟู มาดักไปได้ ตัวนี้ครอสกลับมา แม็คคาลิสเตอร์คริสเตียโนโรนัลโด ลูกนี้โยกหลบ 1-2 เอ้า หมดเวลา45นาทีเอ้า มาต่อกันในครึ่งหลัง ก็เป็น line up เดิมไม่ได้เปลี่ยนนะ เอานิโควิลเลียมแมคคาลิสเตอร์โยนย่อยๆติดกะลูกลักไก่ <laughs> ลูกสูด อีกเซน แวนบัตเทน ดานิโอโมตัดกลางมายังไงมีคาเซเลโอประกบอยู่โอ้โหแซะได้อยู่ มาที่นิโควิลเลียมส่งมาที่คริสเตียโนโรนัลโด คาซิมิโลโยนกลับโอ้โห โดนตัดออกไปได้มงโดยโคคูเรยะ รับสบายเลยยันโอบักมงปิดการมงคืนหลัง ออกบอลเร็วมาที่คูคูเรยะ แม็คคาลิสเตอร์โอ้โห ไมโลไปหนึ่งที โรนัลโดโอ้โหประกบสอง ไปรอดไปไม่รอด ซาลิบา มาทะลุช่องมาแล้วแม็กซิโลยิงเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงกดเต็มข้อเลยหนูและเศร้าแปด <laughs> ที่ดานิเอลโอโม วากัสมีกุคูริยะประกบอยู่ เราก็บังทางไว้ก่อนนี่เราก็ตัดได้ กุคูริยะเปิดมา แมคคาลิสเตอร์ กาซิมิโร่โดนเกี่ยวนิดหน่อย เนมาเอายังไงเนมากระดกนะหนึ่งทีฮาว เนมาจูเนียร์จะยังไงจะตัดเข้ามา วนมา1-2โอ้โหลูกนี้ โดนเพื่อนแย่งไปได้ วากัส ที่แวนบาเทน ทำทางมาทางซ้าย เอลิซิต ตัดมาที่เบอร์นอนโฟนาเดสเต็มข้อลูกนี้โอบักรับไปได้เพิ่งได้ทำงานนะโอบักเนี่ย <laughs> เตะบึ้มมาหมดเวลา เอาไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะเพื่อนๆเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีจ้า